คนแบบติดนวดอย่างออนอะรู้สึกว่าเป็นการมาทำผมที่คุ้มค่านะทำ Shiseido Complete Spa แบบ2ชั่วโมงนั้น มันแบบเห็นผลลัพธ์จริงๆ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับพบกันอีกแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราอยู่กันนอกสถานที่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าวันนี้ออนอยู่ที่ร้าน Color Lover นะคะ ร้านทำผมญี่ปุ่นนะคะ ที่ออนทำประจำนั่นเองค่ะ โดยสาขานี้นะคะ ก็จะเป็นสาขาใหม่นะคะ อยู่ที่ Embassy นะคะ ก็อยู่ตรงซอยนายเลิศนะคะ หาง่ายร้านใหญ่พรีเมียมกว่าเดิมพร้อมที่จอดรถนะคะ ก็เมื่อประมาณ 2 เดือนที่แล้วนะคะ ออนเนี่ยได้ลง review นะคะ ของการทำ Shiseido Complete Spa ไปนะคะ ที่แบบว่าดูแลรักษาหนังศีรษะที่มีปัญหาได้ดีมากๆ และเห็นผลในครั้งเดียวไปนะคะ ซึ่งตอนที่ลงไปเนี่ยก็คือแบบ inbox ระเบิดมากๆนะคะ แชร์เป็นพันเลยนะคะ แล้วก็มีคนเนี่ย request ว่าอยากดูรีวิวแบบเป็นคลิปนะคะ อยากเห็นว่ามีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างนะคะ วันนี้เนี่ยออนก็เลยมานะคะ เพื่อจะทำเป็นคลิปให้ดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าการทำ Shiseido Complete Spa คืออะไรบ้าง 3,500 บาทที่จ่ายไปเนี่ยได้อะไรบ้างกับ 2 ชั่วโมงกว่าๆนะคะ เดี๋ยวรอดูกันเลยค่ะ
คุณจ๋าก็จะดูแลคุณออนนะคะ
ค่ะ
รอบที่แล้วนี่คุณออนทำทรีทเมนต์ตัวไหนไป
ทำ Shiseido Complete Spa สำหรับหนังศีรษะมันค่ะ
อ๋อ
อันนี้ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ต้องแบบเช็คยังไงบ้าง
ค่ะ
นี่นะคะทุกคนเห็นไหมว่าส่องไปนะคะ ก็จะเห็นนะคะตัวสภาพหนังศีรษะของเรานะคะ นี่เลย นี่นะคะ ระหว่างที่มีการใช้ตัวกล้องตรวจนะคะ ก็จะมีการถ่ายรูปนะคะ เพื่อเก็บผลลัพธ์ไว้ด้วยนะคะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเลือกกลิ่นอโรมากันนะคะ นี่ Relax กับ Refresh นะคะ จะเป็นของ Shiseido Sublimage หมดเลยนะคะ เหมือนออนชอบ Refresh ค่ะ เพราะว่ามันแบบ
Refresh
สดชื่นกว่า นี่นะคะ Refresh นะคะ มีความสดชื่นมากๆนะคะ ใครชอบพวกแบบว่า Citrus อะไรเงี้ย จะชอบเลยอันเนี้ย ซึ่งนี่นะคะก็จะเป็นขั้นตอนทั้งหมดนะคะของการทำ Shiseido Complete Spa นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ Purify นะคะ มี Aroma Drop นะคะ มีตัวแชมพู มี Foaming Cream มี Spa Drop ต่างๆ มี Treatment แล้วก็มีแบบว่า Purify ต่างๆ คือขั้นตอนแบบเยอะมากนะคะ ไม่ใช่แค่แบบนวดๆแล้วจบนะ คือเขามีแบบหลาย step มากที่ดูแลตั้งแต่หนังศีรษะนะคะ โคนผมเส้นผมยันปลายผมเลยนะคะ ตัวแรกนะคะ เราจะใช้ตัวนี้นะคะ จะเป็น Purifying Clay นะคะ ก็คือเหมือนเป็นแบบว่าโคลนต่างๆนะคะ ที่ช่วยขจัดพวกสิ่งสกปรกสิ่งอุดตันอยู่ในหนังศีรษะของเรานะคะ เย็นสบายหัวมากนะคะ คืออยากจะแบบถอดเฟสมาเพื่อดมกลิ่นมาก เพราะว่ากลิ่นเขาดีจริงๆอ่ะเนี่ย 2นะคะ ก็คือต่อด้วยตัว Aroma Drop นะคะ ที่เมื่อกี้เนี่ยเราเลือกกลิ่น Refresh กันไปนะคะ คือเขาจะมี Refresh กับ Relax นะคะ อันเนี้ยก็คือ Refresh นะคะ ที่เดี๋ยวทางพี่เขานะคะ จะทำการหยอดเข้าไปตรงหนังศีรษะของเรานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องแบบมีการนวดนะคะ บอกเลยว่าที่นี่คือนวดฟินมาก ใครชอบนวดหัวปวดไมเกรนก็คือมาเลยนะคะ ได้แบบว่าความผ่อนคลายหายปวดหัวแถมได้แบบว่าผมสุขภาพดีหนังศีรษะสุขภาพดีกลับบ้านอีกนะ เนี่ยแหละ มันจะมีความฟินก็ตรงเนี้ย คือที่นี่แบบมือนวดแบบสุดนวดแล้วแบบ อย่างนี้เลย สบายมาก แล้วคือคนอย่างออนคือคนที่เสพติดการนวดหัวมากนอนนวดหัวได้ที่ละ3ชั่วโมงอ่ะสบายมาก ฟินสุด ฟินจนแบบเนี่ยจะไม่ถ่ายแล้วนะเพราะอยากจะไปนอนแบบว่าฟินๆสบายๆคือนึกสภาพนะหัวแบบหอมๆสบายๆเย็นๆน่ะแล้วแบบ มีนวดแบบว่าคอบ่าไหล่อย่างเงี้ยให้เพิ่มอ่ะดีมากขอไปฟินต่อแป๊บนึงนะเดี๋ยวค่อยมาอัดต่อใน step ต่อไปสบายมากทุกคนสบายแบบ ไม่อยากถ่ายไม่อยากถ่ายแล้วอะเพราะอยากนอนอะเข้าใจปะ คือแบบเป็นทรีทเมนท์ที่ถ้าคนขี้ง่วงขี้นอนนะหลับก็คือหลับยาวอะดีมาก แบบกดจุดแต่ละจุดคือแบบ ใช่ ดีมากเข้ามาในห้องทรีทเมนต์แล้วนะคะ โซนนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนแบบว่าสระผมทั่วๆไปนะคะ ล้างสี แต่ว่าโซนตรงนี้นะคะ ก็จะมีม่านกั้นนะคะ เหมาะสำหรับการทำทรีทเมนต์นะคะ เพื่อความเป็นส่วนตัวนะคะ ที่ความเก๋ของเขานะคะ เก้าอี้เนี่ยมีที่ให้เสียบ USB นะคะ ชาร์จมือถือ สบายๆไปเลย อุ๊ย หน้าจอรู้เลยอะว่าเป็นคนมูอะ สั่งทำพิเศษด้วยเพื่อตัวเอง เตรียมเริ่มขั้นตอนสำหรับการทำ shiseido complete spa กันนะคะ เมื่อกี้เนี่ยเราก็2ขั้นตอนแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่3นะคะ ก็คือที่นี่เนี่ยขั้นตอนก็คือจะเยอะมากนะคะ ผ้าร้อนรองคอก็มา แบบ นอนสบายๆอะไรแบบนี้นะ นี่ คือจะบอกว่าออนอ่ะเคยไป Color Lover นะคะ สาขาที่โตเกียวของเขาเลยนะคะ อยู่ตรงเยบิสึนะคะ คือแบบตอนนั้นได้ไปทำตัว head spa มาด้วย โอ้โห ฟินแบบฟินสุดจริงๆอ่ะ คือแบบฝีมือเขาแบบดีมากจริง เนี่ย คือแค่นวดแค่อะไรก็แบบฟินมากแล้วอะคือช่วงก่อนโควิดอะเขามีให้แบบว่าเขาเรียกอะไรนะทีมทางญี่ปุ่นอะบินมา train ที่ไทยด้วยเลยนะ เพราะว่าแบบต้องการเรื่องน้ำหนักมือ การกดอะไรต่างๆ เทคนิคต่างๆ ให้มันเป๊ะนึกออกไหมก็คือเป็นแชมพูที่จะมาเป็น step ที่3นะคะ ในการขจัดความมัน มีน้อง oil sensor ในการดักจับความมันนะคะ เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการมันแบบไปไกลมากเนาะ จะบอกว่าเนี่ยขนาดใส่ face mask อยู่อะกลิ่นยังหอมมากอะแล้วมันจะเป็นแบบ ชมพู เอ้ย มันเป็นแชมพูแบบฟองฟูฟูอะดูดิ เนี่ย จะบอกว่าออนอะที่แบบชอบสารพัดแบบสปาของที่นี่เพราะกลิ่นเขามันมีความแบบยูคาลิปตัส มีความแบบ citrus aroma มากๆนะคะ มันแบบ รู้สึกผ่อนคลายอะเหมือนไม่ได้มาแบบทำผมอย่างเดียวอะนึกออกปะมันคือการแบบมันนวดด้วยอะ เนี่ย สบายมาก คืออยากจะนวดอย่างเดียวเกาด้วยหรืออะไรนะคะ ก็บอกได้เลย แต่ว่าออนเนี่ยจะเน้นนวดอย่างเดียวไม่เกานะคะ ทำความสะอาดหนังศีรษะกันไปแล้วนะคะ ก็มาต่อด้วยขั้นตอนของการใช้ตัวครีมที่เป็น Firming Cream นะคะ เพื่อคืนความยืดหยุ่นให้กับหนังศีรษะของเรานั่นเองนะคะ ก็คืออย่างที่บอกนะว่าตัวโปรแกรมเนี่ยคือมันเป็นโปรแกรมที่แบบว่าดูแลตั้งแต่แบบหนังหัวเลยนะ คือไม่ได้แบบว่าเส้นผมอย่างเดียวนะคะ คือหนังศีรษะผิวอะไรอย่างเงี้ย ก็คือดูแลครบนะคะอ๋อ ก็คือพอหลังจากใส่ตัว Aroma Drop รอบแรกแล้ว ก็ใส่เพิ่มอีกครั้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ พร้อมกับการนวดเพื่อที่กระชับและกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นค่ะ
ก็คือพอเราใส่ Firming Cream ปุ๊บ เราตามด้วยตัว Aroma Drop ต่อ เราก็นวดนะ แล้วมันก็จะแบบกลิ่นก็จะได้แบบหอมฟุ้งนะคะ นี่คือรอนวดอย่างเดียวเลยนะ ไม่ได้รออะไร คือแบบ รอนวดล้วนๆนะคะ เนี่ยก็นวดเพื่อให้ตัว Firming Cream แบบว่าซึมเข้าหนังศีรษะ บำรุงหนังศีรษะ หนังศีรษะก็จะได้แบบกระชับนะคะ เพราะเขาบอกว่าเวลาที่หนังศีรษะเรากระชับเนี่ย มันช่วยเรื่องแบบว่าการเกิดใหม่ของเส้นผมด้วยพอๆกับการที่เลือดไหลเวียนได้ดีนะ อย่างพวกการนวดกดจุดอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือช่วยเรื่องเลือดไหลเวียนนะ พอเลือดไหลเวียนดี สุขภาพในเขาเรียกอะไร สุขภาพหนังศีรษะเรามันก็จะดีพอดีปุ๊บเนี่ย การเกิดใหม่ของผมเนี่ยมันก็จะมีมากขึ้น อย่างเมื่อกี้ที่ตอนที่เขาเรียกอะไรนะ ถ่ายสแกนผมอะ คือออนแบบมีลูกผมอ่อนๆแบบขึ้นมาเยอะอยู่เหมือนกันนะ ก็แสดงว่าแบบว่ามันมีการแบบว่า เกิดใหม่ของเส้นผมตัวหนังศีรษะเริ่มดีขึ้นแล้วนะ
ที่นี่ก็คือกดจุดตั้งแต่แบบคอไหล่หัวเลยนะ สบายมาก น้ำหนักเบาน้ำหนักแรงก็คือสามารถแบบแจ้งได้เลยนะคะ เนี่ยฟินแล้วแบบมันตึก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 หมดเลยอ่ะ คือทุกคนมันฟินมากจริงๆนะคะ ยิ่งคนที่แบบว่าปวดหัวบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย มันจะแบบ โอ้โห สุดอะดูดิ เนี่ยค่อยๆนวดนะคะ นวดแบบนวดจริงๆอะ
ก็คือเมื่อกี้นะคะ เราทำการบำรุงหนังศีรษะเพื่อกระชับหนังศีรษะกันไปแล้วถูกไหมขั้นตอนต่อมานะคะเนี่ยก็คือจะเป็นการเติมความชุ่มชื้นให้กับหนังศีรษะนะคะ เนื่องจากว่าถ้าหนังศีรษะของเราเนี่ยขาดความชุ่มชื้นนะคะ ปัญหาที่ตามมาก็คือหนังศีรษะมีปัญหาแห้งลอกนะคะ หรือว่าอาจจะกลายเป็นหนังศีรษะที่ขาดน้ำนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็คือจะต้องเติมความชุ่มชื้นเข้าไปนะคะ ซึ่งทุกอย่างนะคะที่ใช้ในโปรแกรมนี้นะคะ ก็คืออย่างที่บอกว่าจะเป็นของ Shiseido Sublimic หมดเลยนะคะ โดยเขาจะมีหลายลายมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลายแบบว่าหนังศีรษะแห้ง หนังศีรษะมัน หนังศีรษะ แพ้ง่ายอ่อนแออะไรเงี้ยเขาก็จะมีหมดเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยในทุกๆอย่างที่เราใช้เนี่ยก็คือจะเป็นการ customize นะคะ เพื่อให้ตอบโจทย์กับปัญหาหนังศีรษะของเราแล้วก็เส้นผมของเรานั่นเองนะคะ คือจะบอกว่าส่วนตัวคือเป็นคนชอบการทำไอตัว shiseido complete spa นี้มากๆนะ คือรู้สึกว่ามันได้ทั้งแบบว่าหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมของเรานะคะ คือทำแล้วมันแบบว่าสะอาดทั้งคู่ดีทั้งคู่บำรุงทั้งคู่มันไม่ใช่แค่แบบเติมความชุ่มชื้นให้กับผมแต่อันเนี้ยมันคือแบบหนังศีรษะก็สะอาดหนังศีรษะก็สุขภาพดีเส้นผมก็คือแบบนุ่มชุ่มชื่นสุขภาพดีนะคะ มันคือแบบครบจบจริงๆอะแล้วโบนัสก็คืออย่างที่บอกก็คือการนวดนะนวดแบบฟินๆนะคะ แล้วในบรรยากาศที่แบบ สบายมากๆนะคะ ตอนนี้ที่ออนพูดแบบว่าเสียงดังไปมากขึ้นค่ะ เพราะว่าในห้องตอนนี้คือไม่มีลูกค้านะคะ ลูกค้าออกไปข้างนอกแล้วนะคะ ก็เลยแบบพูดได้ปกตินะคะ เมื่อกี้แบบต้องแอบแอบพูดเพราะว่ามีลูกค้าท่านอื่นอยู่นะ เราก็แบบเกรงใจนะคะ
ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะเห็นว่ามีเครื่องที่อยู่ข้างหลังอันนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่อง steamer นะคะ ก็เป็นเครื่องที่แบบว่ามีควันพ่นออกมานะคะ เพื่อช่วยเปิดรูขุมขนที่หนังศีรษะของเรานะคะ ให้พวกตัวสารบำรุงต่างๆเนี่ยซึมเข้าหนังศีรษะได้ดีนั่นเองนะคะ เรียกว่าลงแล้วก็มีการเปิดบำรุงนะคะ แล้วก็จัดเข้าไปให้เต็มเลยค่ะ ขั้นตอนก็จะดูเหมือนแม่ชีเล็กน้อยนะคะ แต่ก็โอเคเพื่อความสวยนะคะ นี่ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะแบบเอาไอ้ตัวเครื่องอะหย่อนเข้าไปในนี้นึกออกปะ แล้วมันก็จะแบบอบคลุ้งอยู่อะเหมือนอบควันเทียนให้ผมอะ feel นั้นเลยนะ ได้ยินเสียงปะ เนี่ยเข้าไปนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะอบควันตลบเลย
นวดหัวจุกๆต่อไม่พอนะคะ ต่อด้วยการนวดคอบ่าไหล่เพิ่มนะคะ หลังจากทำ Complete Spa เสร็จนะคะ เนี่ยคือนวดสบายแบบ สบายสบายนะคะ เห็นว่านี่แบบ คิดค้นท่านวดใหม่กันด้วยนะคะ ฟินออนอะรู้สึกว่าเป็นการมาทำผมที่คุ้มค่านะคะ เพราะว่าถ้าเราแบบไปนั่งเฉยๆอะมันน่าเบื่อเนอะวะอันนี้มันคือเหมือนแบบได้นวดไปด้วย ได้สวยไปด้วย ได้สบายตัวไปด้วยเนี่ย ดีมากอ่ะออนไปนวดต่อแล้ว ไม่ถ่ายแล้วนะ เมื่อกี้นะคะ เราก็ล้างผมล้างอะไรเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ออกมาข้างนอกนะ ซึ่งออกมาข้างนอกเนี่ยก็คือยังไม่จบนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะมีตัว purifying นะคะ ที่ช่วยบำรุงนะคะ หนังศีรษะเราต่อนะคะ นี่นะคะ ก็คือช่วยบำรุงปกป้องหนังศีรษะของเราเลยนะคะ ก็ยังอยู่ในเซตที่เป็น shiseido complete spa เหมือนเดิมนะคะ เย็นมากนะคะ เมื่อกี้ฉีดไปแล้วนิดนึง คือแบบเย็นสบายมาก หลังจากที่ลงตัว purifying ไปเมื่อกี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวทางพี่เขาเนี่ยก็จะลงตัวนี้ให้นะคะ จะเป็น Wonder Shield นะคะ ก็คือเหมือนเป็นการเคลือบนะคะ ปกป้องเส้นผมนะคะ แล้วก็บำรุงอะไรต่างๆขึ้นไปอีกนะคะ ทั้งหมดเนี่ยก็คือจะเป็นของ Shiseido ทั้งหมดเลยนะคะ นี่นะคะ สเปรย์ตัว Wonder Shield กันไปเลย ที่นี่คือใช้ทุกอย่างแบบจัดเต็มไม่ห่วงไม่งกไม่กักนะคะ เนี่ยดูดิ นี่นะคะให้ดูผมหลังจากที่ทำเสร็จนะคะ สุขภาพดีมากทุกคนดูดิ ผมให้ดูชัดๆเลย สุขภาพดีขึ้นมาก นุ่มขึ้นมาก ไม่รวมหนังศีรษะที่แบบมีความสะอาดสุดๆนะคะ ดูดิ นี่คือผมที่ทำสีผมแบบตลอดนะ แล้วเพิ่งกัดมานะ เนี่ยดูดิ คือแบบสภาพยังได้ขนาดเนี้ย Amazing ป่ะล่ะ หลังจากที่เราทำ Complete Spa เสร็จนะคะ ก็จะมีการตรวจสภาพหนังศีรษะนะคะ ด้วยเครื่องแบบนี้เหมือนเดิมนะ เพื่อเทียบกันนะคะว่า before after เนี่ยเป็นยังไงนะคะ นี่ ตัวเส้นผมออนอ่ะมันไม่มีความมันนะคะ แล้วก็ตัวเขาเรียกอะไรอ่ะหนังศีรษะมันแบบว่ามันน้อยลงเยอะมากๆนะคะ แล้วก็คือดูสะอาดขึ้นนะคะ แต่ถ้าเทียบกับเมื่อประมาณแบบรอบสามรอบที่แล้วอะที่ออนมาแล้วแบบหนังศีรษะแพ้แบบหนักแบบร่อนเป็นแผ่นเป็นขุยอะออนเนี่ยก็คือดีมากๆนะคะ คือถือว่าแบบดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ซึ่งพอออนทำต่อเนื่องอะทุกแบบ2อาทิตย์มาหนังศีรษะแทบไม่มีปัญหาเลยนะคะ ไอ้ที่แบบว่าเคยลอกจากการแพ้ผลิตภัณฑ์มาก่อน แล้วก็แบบเหมือนเป็นแผ่นแบบ หนังศีรษะแดงร่อนอย่างนั้นอะคือตอนนี้มันไม่เหลือแล้วนะคะ เหลือแค่ในเรื่องของความมันอย่างเดียวนะคะ ที่ว่าแบบมันมีบ้าง เพราะว่าก็ต้องบอกตรงว่าพอไม่ได้ออกจากบ้านทุกวันอะมันก็ขี้เกียจสระผมทุกวันนึกออกคือแบบขี้เกียจสระขี้เกียจเป่าแต่พอมันออกจากบ้านทุกวันก่อนหน้าเนี้ยมันไม่มีปัญหา เพราะว่าเราแบบสระทุกวันตอนเนี้ยพอมันไม่ได้สระทุกวันแล้วบางทีแบบว่าฝนก็ตกอากาศก็ชื้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเกิดความมันเพิ่มขึ้นมานะคะนี่ให้ดูว่า มันเห็นผลจริงๆทุกคนการทำ shiseido complete spa แบบ2ชั่วโมงนั้นมันแบบเห็นผลลัพธ์จริงๆเดี๋ยวออนจะแบบว่าขึ้นรูป before after นะคะรอบแรกสุดเลยนะกับรอบเนี้ยให้ดูว่ามันเหมือนคนละหัวกันเลยอะ นี่นะคะเราก็มีการถ่ายเก็บนะคะก็แอบถอด face mask แป๊บหนึ่งนะคะแต่ว่าตอนนี้คืออยู่ห่างไกลจากผู้คนมากนะคะแล้วก็ฉีดวัคซีนครบ2เข็มแล้วนะคะ ข้อดีนะคะของการที่แบบว่าที่เนี่ยมีการเก็บรูปเก็บประวัติลูกค้าไว้นะคะเพราะว่าเวลาที่ลูกค้ามาใหม่ครั้งหน้าทางร้านเนี่ยก็จะสามารถเหมือนย้อนกลับมาดูได้นะว่าเอ้ยสภาพผมรอบก่อนลูกค้าเป็นยังไงทำเสร็จแล้วเป็นยังไงเพื่อที่จะได้เวลามันมีปัญหาอะไรอะนึกออกไหมก็คือสามารถที่จะย้อนดูได้ว่ามันเกิดยังไง นี่นะคะก็เห็นความแบบว่าสะพรึงของหัวออนกันไปแล้วนะคะ ก็อยากจะบอกเลยนะคะว่าการทำ shiseido complete spa ที่ color lover นะคะ เป็นโปรแกรมที่แบบแนะนำมากจริงๆนะคะ เพราะว่ามันดีทั้งหนังศีรษะเราทั้งเส้นผมเรานะคะ แล้วก็คือได้ความสบายไปด้วยนะคะ ก็เรียกว่าครบจบในครั้งเดียวเลยนะคะ ซึ่งราคาในการทำนะคะอยู่ที่ครั้งละ 3,500 บาทนะคะ ทุกความสั้นความยาวเลยนะคะ ราคาเดียวนะคะ แล้วก็1ครั้งเนี่ยใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงครึ่งนะคะ ถ้ารวมเป่ารวมม้วนรวมอะไรเนี่ยก็อยู่ประมาณ3ชั่วโมงนะคะ จะแนะนำจริงๆเลยนะคะ เพราะว่ามันได้เรื่องแบบว่าสุขภาพของหนังศีรษะ เรื่องแบบเส้นผมเรื่องทุกอย่างก็คือครบนะคะ ที่สำคัญคือได้นวดแบบสบายๆ คือเหมือนแบบว่าซื้อ1ได้ถึง3อ่ะนึกออกปะดังนั้นนะคะ มาทำเถอะค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อได้เลยนะคะ ที่ร้าน Color Lover นะคะ ตามนี้เลยค่ะสำหรับโปรแกรมนี้นะคะ เน้นย้ำนะคะว่า shiseido complete spa เนี่ยมีที่สาขา embassy นะคะ สาขาใหม่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ สาขาสุขุมวิทจะไม่มีนะคะ ยังไงพบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ